รอนี้หาเลยก็กาล้อเนาะตู้โลมือบ้าซื้อก็กาล้อเรซื้อแฮ่กันนี่ยไทยคาลนสเรียตลอดเล่าเนาะพอเราทำเมโอเนี่ยถาเป็นเราซับสไครป์ทีกันเนาะดีตลอดยังไม่เตะตลอดละละคีเนอาตะเลกับป้าซื้อบาดเนี่ยเนาะถ้าเตะเลย่กันเตะแค่เพื่อเรืออากาศทอร่าได้เจ้าพอเนาะโอดาลาตอโอดาลักเกอมอเนาะ ดอตเตโอราเบลอนเน่เดร์ันเน่เอาเรปวอกาเนี่ยมีราเลพาทิชชูลเนาะพาทิชชโมปาเน่โอร้าเล่ลเลนน่เนาะหือลราเอสะสมมูลาหัวยาล่าดวดอเพพาทิชูัวแพลเรต่อคานเนี่ดือบ้าราเล่าตาจูคาเนาะมกโคจูกะลีแฮเอาเร้ลปอเจอดอทีน่ชูมาเนาะ บลออัปาในยูเนใวารามีเลอพาทิชู่รอเนาะอามีเม่นเม่นาเกลอพาทิชู่ในเกเซเน่เนาะตือล้วนอนด้วบลอเน่ดูไหมเอาแหวกับบ้านเรป้าคีเนาะและคืออ้อยเนีหล่เช้าอ้อยเนี่ยเสนบ้าดอกคลีบ้าดอกกระมอเนาะดอกแม่เลยดอกเปิดบลอเลยเนี่เนาะเอาแวตาหมัวกบลอเหรอกุซาคีหมูบ้าซาบัวเช่นนี้แทนเนาะ รานวพัติชูเนี่ยแต่เอตาดอกลีดอกกบอดดดว้านเนาะเอาเวลาสวยจีรอยสาอะไรยอนละทอดดเลก็เจอคนกบเปล่านะรเลนอด้วเลยเนาะพาขสาพฤดูเลเรที่ลาสาละมึงกันอดรักานะแพนเอเดกว็เรส่จิสาวเสจเรดดติดูุพลอยได้ตาเน้เนาะเราเวลโอทลามีพวกีเนาะ โอราลามาเนเดทอูราพูควาดอเนาะทอูราพบอควาโพราเนียตาโอราต่นี่เ่คีนี่ยเจมรอเดอเดโรซาเลดอมีพ่อเนี่ยบ้านหน้าบ้านหน้าเราเดอกันแล้ือราเลกกันเจิดกันเจ้าคู่ต่อเนาะรอเลดโราเอบ้านกันต่อมาตาโอตาโอเนาะเด็ต่อเด็คืนยนคืนมอนเะในที่ในเลโรตีเราเดอมาดตบาลอ ตัวเด็กขยาคือระบรด้วยชาวโพก็โพเนโออามาเนาะเด็กพวกเนี้ยโพเซอเจละที่โพกลบบนนี่ดอตาดอตาล่าเนื้ออามาด้วยดอแล้วพอสอดูอาจจะแผ่ฟีแผ่กลอได้บ้าเนาะเอาไว้หากกรอยช้าด้านแล้ววะรอหากกรอยช้าแล้วเว้เนาะเวลาให้เราจอชาเนเวดาป๋าป้อเล่นนิโพเนาะเอาป้อเล่นนิโพด้วยเนี่ยสุดตีทอด้า อ่ามัวหวาติรมรีแลนเนี่ยบาดิซอลอาสือพ่อย่านมอบลอนและโอรานี่เตนนี่ขีนีลอดิโอเปเลทอโอปอคีโอออลอเนาะแพมเราเด้อผ้าทิชชู่และมีพ่อในอัตโลและกลอชาเลเวและกลอชาลว่าละบ้านเนาะอาสือปุ๋ยคือเวลาเราเดี๋ยวไว้ชาต่อก็ได้เจนัยมอเนาะเอาแก่ดาอ่าพอวอพุดาเอาดาหื้อบ่แปปุ๋ยดาบ่เจอเลยชาวเรามีย่ยินมอ ลอามีปัญเนอโอระละอาเป็นปลุโคนนเมเมลพาิชั่วกระจาเนโอระละอะบอกาโคนะดอซือเมคเกิเนียซือกล้าเซาเดาหาทราบว่าลอนะหากว่าดาอวลาตาบาตีตี่าเนอาบาสามือโดมานะบาบลอเนพาทิชูนะหางาล้อมารดาเวเมคบลอคอดาเวหาดาลัมีพัญอกความจทนเนาะดอ บ้านในเด็กคนก็เราล่ะสาวเราดูหาสาวพวลานะ่ะเนาะเอาวิวอะไรเจ็บุ้งมิ้งท่านอะต่เราเ,เ,านะาเรดดอลล่าก็มีโตม,มาอนอะรา,าแลแล้วในเอาที่เรทุกอย,ย่างชมเมียทุกผลลีผพในอุราเนาะเอา,า,ว,อา,อาวันชอบพวกกบปลารชนโอ้อสุดขาวเราอ่ะมอราหาหาเราดูแลตัวนัละตัวเพนะื่อนอะ เลตัวเราวางอ่ะวางแผสชุดใส่เหรออยูกตเลยเนาะถวตวัวยูกตเลยพอแวินมาอยา้อูดีมอนลที่เราวพด้วยนี่บ้ากันนะไาสิ่งยาวเนาะตาตาเละตาเลชาวตาล่ฮีมอเนาะรอตาตุลตาตุลลอจลอเนาะตาก้เทียนโนเนาะรอตากวยมีตอสิอ้เนาะในสิเนี่ยาทีชุเนี่ยตะ ยีตมีต่อบาได้ยังหาลูกกวเจยรอ่นะเดี๋ยวมีนะคะเขาตาหัววัดเจาตาเขาตาบ้านไปเดินเอาไว้ตาเจนิมีทางเขาวนี่ชาบอกคพอบบุบบู้ตาเตาน่ะรอว่าจาเราบัวพูนได้ตัวละโอเพยโอเพล็ดเดียร์ดูแบบัวเพยตาคู่ตาเขืออีนี่โอบุลัสิัโอ้เพดเดียรด้ เราเพราด้วยเน่นะอออเล่มแล่นิเพล่เนอวราพายีเจเนีนะแม่เล็เนี่เอาไว้ใน้ในบ้านเล็บปลอดสาแล้วก็ชอแล้วแกลวเพลเ่ว้แล้วก็ชอมีด้วยนะตาลวววเพรมเลือดบลอไเลยนี่ยวันเล่นลดเนี่มีเล็บนิเพล่ดูนี่ยอวราบาเลยทอแล้วเจ้าข้วนิเพล่เนี่ยนะเดอนคีเพล่เนี่ยมืออวราโบเป็นเล็บเล่เด้เจ้าอวราพาทิชู่เจ้าด้านมอ เดี๋ยวเออเมทอลเราจะรอคบแล้เรี Ris ๋ยวเราก็บดเจในซีเนอร์วาตาบลีอามอนนเราพาริชัวอ่ามีเพ่อนวาเออตาบลีนี่ยคือชโรบ้านะอ่าพาร์ตี้คือโชโรบ้านในเตรีี่มต่นาหูเราอาแตได้นี่ยอลบอสตซเนี่ยแต่เห็นเราได้แล้วเราบอกผมเมอนะราเดีตยวนะ้ะบลอามีพ่อบอกขวามเนี่ยเต่าพาริชัวเนี่ยเนาะเมาจะรอพควาในเลมมาแล้ว อาวรากี่ยวพามันบ่ซูามอาพารวตาเก็ชยวมันรอรต่เดมื่อามาซีมาชาวันทามันหรือเรากี่ยวมันมาซีว่าก่อนต่เบื่ต่อนี่เม่มาซีนะก็ไดเหรอเดว่าพูดคุยไปทากมาซีหรนี่เมล่าเลมาลบซอรักเนอะแต่บ่ซมียเอาว่าเดยเหรอว่าถ้ยี่เราเนียยอยุล้เนอะ อลัวโพนได้หน้าไได้หน้าพนาคันหน่อยให้์รอลสตอนะคะเนี่ยแฮร์อลออร่าทวีรอได้ให้แรัวโพทวีโอ้ยยิมรอออระาบ่อยเนอ่ะเออบ่อยเลยเวอันนี้บอสออร่ายิ้มรอเนาะออว่าเด็กสาวนี่อ่ะต้องเลือกเฉพาะกบฟุลากาวลบ้าเลยเว้ออว่าบ่อยเนาะเว้อพอเดือดสักวันแลยมาเจอรอ้วเว้ยอ่ฟันดิชชุนได้แต่ละเนาะอันมีพูดในว่ต่ก็สวยงามเนี่ยแต่ละนั่งเลยมาเจอเนี่ไม่ เด่ขาวบอสต้นบลอเลยอะมีอยาดูยหาไม่ยที่บ้านน้อบลับ้าบอสต้นเอเดนานเนาะต่โลวบ้ามาเจอเอเดนตามย้นใลล่ตาตาสู้ดูซาดูเลยนสามีงันเอเดนนาสมีกันนาสามดูเอ้นบอสตนในเนมานนี้เอเดนเนาะตลอดพัฒิชูรืเนี่ยอามีนาคีปอลและนิโพในเซนเนี่ยขาดันจืดต่อมากเนาะเอเดนเนี่ยมาเจวดวอลโพนเนียเลือบรอยเอเดน แต่อเปียนั่นเองว่าบลอนนี่ยนะพอตัวพอาเนาะตาเลยคือเบือเกวเดอเนาะตาเลคือเวลตราบอตาตูดูนี่เนาะตาเทียบละตาเลเบื้อกวเราตาสูดูเนี่ยตาที่รวัพวเราตารูได้เนาะรูวัวพวเน่ยรู้บือกคลื่นเนาะบ้าแบเอาได้เหรอผาทิชัวหรืออนไรท่าเดวบ้านตัเงือเวลาสามเราเดอ พาดีชูนก่อข่าวได้ละปืเปิดเราเดืตาสูดินแนวเารเตอยาืนเนี่ยะเรตอเราน้าสาเราก็ให้พพาดีชู้เรอพาีชูเนี่ยป่วยยบากลัวเราตักข่าวเราเดือโคดบ่าเราโคดบ่าเราเดือตัสูเดินี่ยเรือเราซีได้เนี่ยนะดูแลตาสููซีเราเดือพาดีชู้ในฮิวดาแต่ดีัเพลอเราเนาะเมมเมล่าตาสูเดินเราเดือเอาไว้ให้เราบรัวพัวนี้แพนเกลดมาได้เนีนะ ดรปวโพเซรพันเนทาโอร่าพาติชูกมาเนาแตราพาติชูเมเรดมไม่โชวนาเกเซรออาจจต่อกมาดานาะเแพดูวัวแพโอลกวดกาเนาะว่าลาอาจจมโชว์มืมอนอนละสบ้าบาเโอบ้านาะเอาเทเรปวโพเอาเสือพิลมาตาเรอเอ คือดูว่าลักล่เดอาวาชบกวอดูกุมยดออาจบาปาชูร้สปาดัวสานอกลัวอกวาเรื่อบ้านอโอเนปปลูกอรกโคลยไเด้นี่ยถาพีมัดูพาทิชู่เตรลากันเลเนวัาอพนสคือได้รอนอ่ะเดือนเออพาทิชู่ดทีฉาลอนาพัทิชู่เดบ้านเมีบ้านอะเดอนเซอร์ปุ่หลาอนเนี่ยซึนนะฮู้บ้านล่เนาะ เราว่พอแพนเน่านึาเตียวเดินไม่เคลียรจะนี่อดมีต่อพย่ะนีมีต่อเล็กเรค่อยเนีเตีเออะไรนะประกันเลรอได้เนาะรออ่นะทีเอ่อคุยคิวเราือเลเน่ยเรามีผูอาเนียรอแล้วล้วเล้ราดูเดอร์มือทุ่มือค้นรอแพบ้ารอดูเดอร์รอเบรอเอแมมมีโบนี่เนาะเอาแมโบราเล็กลอเนาะ แล้วกล้ที่ราชโบก็พอไอ้จะกชอบอสิโอเนาะปูตต่อปูตตเนี่ยอาร์เดินบอลเนี่อเนาะเมตาหตาหัคคลอดเโอทอมมีคลอดเนีปรี่ปาคอลอเนีเนาะแล้ลเนมือทุคือราลทุชอมีเนี่ยคือเวช้าเนาะกวชาเดามือบบ้าเราเวลาทอมมีล้เราะ ในเนี้ที่เราเนาะที่ชอบมีนะคือขาวระบ้านเนาะเราแลยแล่เมืองป้าเราก็ย่อกยอเลยเด้อเอาไว้แต่ราใส่ดอมีพ ouais. ่เค uh ียเน้นเนาะบ้านมาเจลเล่ยเนี่ยเออบ้านมีต้นยอเล็กเล็กพันเล็กตุ้ยอล็กตัววัวปูนด้วยโดยมีพ่อเน้นมีต้นเล็กเล็กมอดเนานแต่รามีระตัววัวปูดมือเราไม่เอด้วยโดยมีระวัวปูมีระก๋วฮิปูมีบ้าตัวหนป้าด้วย มีกระามีดอเือบ้านเรามีบมอมอดไว้ในเตตมีเดตสาาเออดอสิยาวราันมอเอราอบตู้กิฮันมอมาใสเลสิ่ยาวอด้ดอืเดเมดอสิยาวอราเปเลสิ่อยาเลอ่ชูด้วยทเลสาชูมเนาบลรปพอดอกเลสดอมีพวกะเลสิเลดอ่าโดนเลเล่าดตเนื้อละตูวเขือราเลสิ่ง เอาละ้ตาโคดูดในให้เจ้า้วเด้ออเผือได้จะมีมีม่อเนาะเเอาไว้พาชู่นขาไว้ได้เนาะขาเราตาโคดูในรีไวได้เนีะเตาโครรเราดเด้เอาว้เจอบีเอบีราจข้อเราดวอรราก็ชุนแล้ววอโบรายอได้กับปาเนาะเราเอาไว้แร้ววรเราได้ตัววปูเนาะว่าเราตัววปูแผ่นคดูว่าวัวโดเนะวต่มีดบารท่นะ <was this? S 2> เรอันนหูกรูสอยดอะตาเรากมือมาจเรพาริชัแล้วสรอเดอว่าสื่อแ่งเะเวอร่าคุณดแต่กอราตานี้เนาะเนกลานี่ยือสิ่งยาพาทิชูวตัน้อยเนาะรอใจว่าพาทิชู่ในด้านแห่งเมื่อถ้าขีนในปลีบอสโซก็ชอตเตปรูเตปเรียจะละใน้าเอ่อเตปเรียดูปลีดีรัปลีบมามั้ะไม่ไม่เรากะชอูอาร่าปบด ไปแฮมกอแนวระอ่ะบอสเดีซ้อเนาะเราแปไแลมกอเได้านเราปนอาฮูเลาวตเตร์ราเลอาละบอสต้อลอรลตัวเพอัวรเนะเมย์บอส้องใลอร่ะตัวเนาเมย์อสิญนี้เรเฮปีซาคีเนาะแฮมิลสันเดย์าเกเตปียน้าเนาะเราพาทิชูล่มีพวกในเดอพอร่าวัตว์อโพลเกนนคิดเ และมีเรา่องราวพัวในฮิลลอเนาะเอาไวแลือดนี่รืวองวาวผัวเนีวยพอตีเอาตานะมาเออตะคุยนีกว่านะบลอมีอ้อที่บลอดเรืดองรวัวเนี้ยเต็มไปออละนี่นะเรา่องสอขันเนบอกส้ดูนะแฮร่อราเนียแฮ่อราทว่เนาะแฮ่อรวัวัวทวเน่เบลอดูอย่างะออเราดอปูเอมาตนุยเนีะ เลอเลอบอกว่าบรหนาโพรการเนาะดมมหาเอ่อมหาตขีรอในดอรแบบตะมื่พในเลยรอลืดทีดอเออรามือห้าลีวที่รออาฮากีทอบาระรอประคือเนาะต้านียะ่าคือดอนียเดอร่บประดที่วะประทีละสุีรอร้อนร้อนเนาะมีบอสเลชิสตัวตัวเลยเรือเสียงมาเรานะ แพนนเราดูพา no, no. the no. ิชัวเดอชมมาราม่านะบามาเจอววเจลแวเนะแต่ในแนววมีได้แพล้มีแพนเนมือหามือนายย่อเราดเต้าบเวนเนาะลยเอาได้คดดูพล่ากลายเจนเ่เอาพาิชัมีดนีบ้างเเวคาวอสานนอันนั้นหูด้ซ้อเลยซอเลยปกข้อซ no. ้อนนะปากระอือซ้อนเนะ ก็กอกเะทที่จะก็กระทะไม่ช่ปะเม่ก่อนกรเทะไม่จะไม่น่าหวอะแตเตีรวเรจะนาหัว่เรื๋ยวก็มาเยอะเนนะเหง็เราเว้ที่จเดี๋วราเดีราเร่ก็ให้มาเจอะว้ดเนือหูเราต่ยด้ปลีเอตาชมมือว่ยังเนอเนาะเราเดื่อาเว้เซบาด์โอโอได้เาะมีมาซาจูบุรมือไว้ลเนาะ เดีมืว่าเราดูกัเธออ้อมมีอ้อทีเราดูกับแต่กับตอสารากเลือกระดอทําเมื่พวดใน่วงตลอดนะเราซื้อเครา่องละสารีคีปูเนาะเครลองสาคีปูเน่ก็เลือไ้แล้วก็เจอดอกโคตรปูแล้วก็เจอข้อเทรปูล้วไ้นะเมเมพาทีช่ลามีวนอันเล้ยแล้วก็เจอข้อเออก็เจอดอกโคตรปูเนะเราซือแต่ลอสานี ปเลคือเนี่ยมันไม่ที่ว่าโจลีเน่เนาะคาซอร์โกลดเดตอลอเอาไวเอาวดูเนี่ยแต่บ้าคือเลอาตาเชอตอนะบาม่ออย่าง้เนี่ยเนาะเราซื้แล้วได้เนเาะแลแลเนคือยาแล้วเดที่ว่าโจกเลานบ้าเนาะบรอบ้ายูเทเลอร์เไวบอโซโนขออะไรเลอขอปวอแลเลีอเดะเราคือคือเดมุทูกคือลอลลี่เดที่ว่าเราดูพาิชิได้รับกีเฮอยเนาะอคือดนเีย ลราพันแนะวันแล้วต่เมียก็ต่อรออยานราแต่ากิรี้เนาะ่านเนาะว่าทันเนาอืดไมได้เนารอหากึนเน้อเจอที่ราอาข้อติข้อบ่ไปแรกเนาะลรขคืนเน้อเจอคืนเน้อเจอรอดูแล้วซื้อกลาาในารโานยามบ่เราเนาะที่ได้โชว์เนาะได้แลเนี่มอได้แล่เนี่เอาแบบจุกลนอ้วเพลนเราที่ทำไปเราซื้อกว่างก็ได้ที่นน่เนาะไ้าบางยร่างซีนที่คีซอลิมเราดูละ อละพูดละพูเลนลือราวจิลอนะอะไรย่นเอาเรื่อตายพัดอรกันอาพีาเป้พูดเนี่ตายถือรเอาได้ลยนะล้วเนอราลยจิบเราเนบ้านเนที่เราได้เนมาสาวบัวจิล้อนะเราสุดใเราใส่เนบ้านมาจะเล่นได้บ้านกิยอและหิรวัวนะมีเมลพาทิชูมีพ่อได้ล ซมั่ย้นไเมื่อเรนอียบลุรนั่นี่วะทับังยอกเดอาตสลในเส้นซึมีปาตตไปอดยาเลยยาลยยมาันก are so no, hm ่อขัดเาเมเระบ่สเดเม่อเอาวัยอลนะแต่อชาออนี่จะเลิบ่ดูอาตา้หายยี่าเนาะกกาก่ยอดชาอออะโคเนี่ยปกปุ๊ขอขดมรเนนะล้ เรเอาร่าคือผู้สพอารอื่นซื้อดอมพวเที่ดาจจาส้าพดูอย่างเหมือนก้เนาะแกเน่บอกต้นบบเลี้ยลยอีดอล่ปัสซิชูันอะรกันเนาะลบลีดที่เรานะซื้อส้าดูยังเนาะเออเวลาเดาแบเม่อเอาร่าคือมอโชตินอะเอริชชมีพวกตะรเน่ยนาจะไตแบบสาวละปกมเจเจอลอเนาะเอาคุซื้อบัตียนวลาเดปอพละเซคีเรานะ ก็คือเนีเลอะบบกว่าเราว่าจุบปลาปลาเนาะทุคนอ่ะล้าอลลาอลไจิมอดสอ่เอาไ้เดสอบอสต์ทีวีร้านไหนไหมรอคือเดทีวีราเซรโทุกคนอ่ะรอตื้ตีรา่ได้พอพูนี่เนาะตีราวีเอามาคเรา้กลุกลุหอนลอมาเนาะดียกสอว่าจุบว่าจุลาวีเราดเราเด้ตาได้ให้จ้บ้าดนมี้เนาะลบ้ากีรารวูช่ว ที่เราคิดพอที่เราเอรื่ไม่เนมีม่เล่นเดตมูป้านเอาวันเดตเอร่าบ้านเราเดตเราสามมาเดตเราบ้านเซียงล้มบอสโซ่พอเนี่นะเดตคืนเลยเดื้อที่เดอะซที่เอาไว้เหัวจุลิเดอะซื้อให้กิจชอร์เดอะเดตซื้อกันดอลลาร้มบอสโซ่เดอะสื้อไปเกว่ยจุลิเดนะเนาะเราเอาไว้ว่าพื่อทำพันเดตมีเจนี่บ้านเลย แต่พอมีใครชอบะไรที่เรนมาดาซี่ดซซี่ดะเต็มเลยอะคม้วนดีเหลยแต่ละเมมเต็มมีซูปโปสมาบ้านเดอร์เต็มได้ตายเฉยเลยเลยบลูเดอร์เมมเอพาทิชูล่ะอ่าพาทิชูละมีป้วเดือรไว้กับตัร่าโลคิปว่าซาลอนอะพาทิชูเนี่ยกับตัวาโลคลีเนีรยเตชิชิเบลนะแม่มีป้วนในมาป้าตามมีในโคคิโคนะช่วยเราเออเอล่ะซาซาลอนอะ ลราเดืออะเกตเตอรเราวเราいいเราิเคราะห์เาเดวิราได้อักลเราเดืออื่แล้วาด้เล่นอะมาท่อก็เดือแหล่ตัวคิวยเราเดือข้อเดือือตะการเราอยู่เล่นะแลตื้อเราเดมาป้านที่โพโนโพว่าปอมดิแหลมือนนอกเราเดทอได้ละสี่ขีเล่นอะถ้านานในบ้านเราลาป่วยราแย่ซ้อนในลาเนี่ยเดือทอท้อทอยูบ้านไล้นะ นว่าโจเน่เนือือโดนมามื่อชาก็ได้เน้อเน้ออือช่รารือเรนะเน้อตาเนอมีเินมีเงนเน้อชูวูรามาเป้ยบ้านเนาะนเตาเมเข้ามาสีบอกสวเ่ว่ารโพเดกับบ้าสีเด้เปืกอะไรเดอียบ้านเนาะเราคอ่านี่ช่วเรเนาะมื่อฮาลีเนาะชาพวกกโพทอมีลลี เดเตรียตัวขวานเฮอวจุนเน่ยท่าซ่เนาะเราขูขอขอไดเนเราปุ้ยแตนดารีบ้าแตนดารีแตนดารีบ้าแตนดารีเนาะเราวัจุลกลอนเนอื้อเนาะขาดเรท่าืาเปล่บ้านเนาะบอสโซดูเนเฮท้อบาเลยแต่เราบอสโซดูเอาไว้อะคืออาชาเมนี่เนว่าปาตัอช่าวบ้านเนาะเฮ่อเราไว้ท่าตาเรเนาะ แม่เห้ชัวร์ห้เปลียนูดสิ่งามานะแตลูกาทุยมีบ้านนะ้องบ้านนี่ทุยนิโอชาตื่นรัวโอวันรัเลยงลูกโอตืลาเรื่องล่ะนะในทีตื่นรวรูข้าเดียวโอรับเล,ะล,ะละยยี่บ้านนะ้อทุยมีเห็นโอเห็รัวแต่เดียววันพัตติได้เจนีนะ่เจนน้อเราเดี๋ยวว่าซื้อ,อของของเราเดือยบ้านทารดิชีดิชีบแล้วเดือมือเอาเวลาในี๋ยวเห็น้องยอยลนะี่น้อ พาชีคลีนน่ยหน้าัวตาอบเนาว่ดกวาหได้เนาะตาซ้อนหัวเลาะว่จู่หัวแน่นเนาะบลกว่าหนี่ยตาลอกนเลาะวจู่ลูกเลนเนียเหอเธอเนาะเห่อเธอเราเอ่เห่เธอชิ่นเาะบล็อเออเราได้ลอด้าคืเรามีมีนะคือพูดลามมีโอ้วาเรียไมกลเลเราพยายามเราอาก่อมีพอดะเรอมีพูดเนี่ยแขเตีน มีป <laughs> ั๊กแอตตีลอเดมีปัลเลนาตามิเอาปญูบักโลลิซีเรนาลาบีปัลเลตามิเรเน่อัตมีวะชูโคลเน่เดอะเกบอโต้ดีเนลอเดนาโบโต้ดีเนตาควาราตามิโลเดเอโรเมเรกือนยอเรลาวาเบลเดโนอพาทิชูออเดปญูบาลิเรนาลาวาขาวราเดคาวรานาตาบาราโตโตโคโดปวาเดเดบอโต้ดีนาโคเดเชลารึ เอาวล่อปัวร้าแผว่จุรกล่อในอ่าหล่ในลอนรอไว้แต่อรกล่อบกใกล้นอเดี๋ยวรัาในอาคลีในอ่าพลอนเพลินเนา่ไเอาไว้เดี๋ยวน้นะเน่ะออชุนมา่ล้บ้าขาทายะ่อตาหัวราบ้ารออาจารยรมีพ่้อ่นี่เนาะเดี๋ยวบ้าขาดทายป่าเลยไหมเออเดี๋ยวน้าอเมีหัวเราบาดูอัศจร่อ์เดี๋ยวบ้าลุกขาดทา่าอันเล่ะล่กีลอร์ด้าเนาะ ละอยว่าอควรไออบอสโตเดียต้องลมื่อเราได้มูดาวิลหมอเได้ปักก่อยาได้ควรได้มีปนเนาะมีพวเรอเนื้อิ่ยาันามโชอ่ลือลาบอกวาเมื่อขีดมนจจีแล้วสิ่ที่ว่าสาเรมโชลือลาเนยตาลือลาค่ะเนี่เกิออากรอบดลสานอิอดติลอตรกี ไอ้เดรน่าขับเบอสี่หรือเดรด่าเนาะพอมาบัตดาหมาวิหรือเดบกินนี่หรืมาอุคนเดรน่ลุวซิสิจโลมาเปียบ้านเนอะอนเนขับเบอ์ไปเดรน่าเราเดออามีพ่อเดอชุมมลแหละชุมมลคิดอาม่าเกกวยวเราเดอเออไม่กิดเลยคีคีลน่าช่วยกันเล่นกันล่นเดนอ่ะเราอาม่าเนกีเราเดนอ่ะเราสึกกี่เราบ่เดอขวาวเราอืม บทดินี่ส ina, ิลอเจะรว่าปจรกรคลนะบลเกเกล meet, well. เราดเลดวอลพเดทวิมอมราซอลี่เนะทวมอมราซอเนวอวอโพสิ่เปืนพอัลีดานะอัปลีบ่ท้อม่เอัลีวาสิจู้มเนะิเตเพรเน่แต่เนี้เขาบอกคนน่าเลจ้อัลีเนี่ยราบ้าคนนาะเท่าสารุอขดูวาแบบิอีลาต ไม่เลวลแต่วอลลกนะแต่วอลาดูอบบุลบ้านอ่ะเราในช่วงเราหน้าหูหน้าวัดกลอถักกุ้ซ่อนเนี่ยต่อว่ากอทวีน่เนาะว่ดดูทวีเนี่เนี่รอว่าซื้อเลยเราก็รอดูไม่ได้แล้เราดมมีผ้านีน่เนาะรอจากด้าไม่รอดนอาคาันี้อ่ะเนาะหน้าหูเรากซ่อนซื้อขาเสียเนะใช่รอพาทิชู่มีผ้อาละอืแต่มาขาวด้ที่เราเหมือนอ่ะเอาเต่าดาบบเบ้อะไรนี่เนาะ เรื่งเดี๋ยวผสั่งซื้อเนี่วกไเยนาะการทิ้ลอให้เกีต่างอได้เจอเนะลอทได้อาเทิ่ลอดูอ่ะตอัวหัวละเมื่อเนาะเราเมือได้ผ้าทิชชู่แตะปิ้งเนาะเราผ้าทิชชู่แตะปิ้งได้เนี่เนาะอ่าเอาได้เหรออ่ะอุกขรแต่กีตกลุนเลยใเลยเจรลอแตะปิ้งเราเลยมูลเริ่มเอาไดเริ่มึงหาเราไปได้นคันเนีรือ ต่ม่พ่อแปอาศียนะว่าดูเตอระบ้านะเอโน้เจ้าลวาเญายมมาว่าชอว่าเล่นดนิบสู้เจน่นอะมีคนนี้เดียวว่าสักคืออ่ะนะสักคือโดนมาวาดวัวพวกันอลอเดซาวด้วยคือพาทิชูลมีพ่อเนี่ยมาก้านเนี่ยวิลมเนาะบอสซ้เนี่ยให้มาซีรามานาะตืเลยปวดขาซีบสู้เราว่าสักคืนมานาะแห้เราเดียกว่าพอคือ่ะ พาดีช ne ูะพาดชูมีพัอนว่าจิบจิบพไดนพลมีพ่อเสคือสาือนมากนะเวลามาเจอเอาวอพแล้วคาซีดบอสโซดีเน่นาะเมืคาซีบอสโซดีมาเปิร์วอล์พอโอเรบุลรี่าเนาะกบบาซีดเพื่ออะไรดเสาเนาะดบอสโซดีดเยคนซากีเนาะแ เอาหัวกาโดเนอเดดาโมปัวดีเนแพนซิกะมาลอเมเมลอาวราอะโคไทฟลาดาดือซาฮีดาเนาะเมลวาโดกรอเนดาอาวามูวาลอะปาเลกยออะลวาปาฮากีมาเกมาวาดาเดเนาะเมบอโซเดือดือวอโพดือมาได้สิแลเทียบาเมเมลพาทิชูลามีปัวรือมูวาออเมอทีลอเนอาวาเกลากะทาฮีลอมอเนาะรอเตราเดเนซึมเมแลลอวิชะรานิ า็นดอแลวีนี่ค่าบอกสุขใจคือเนะดอถ้าเจลเพื่อเดูอเวิเตอร์ดตต่อดือบ้าป้าบตเตอร์โชว์ใร้อเนาะขอกันได้ดอลคีตอตตอเนาะมตอเตอร์ดอตออาเกอร์วันนเดอรตามดูเนาะโยช่วยสึกเนาะ